สวัสดีครับ ผมนาย Jirapon Chan ธนา อยู่วทบหนึ่งทับสิบห้า สาขาวิชาวิทยาการคอมพิวเตอร์จากคณะวิทยาศาสตร์ จากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีครับ วันนี้เราอยู่กับ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวณัชนาพรศรีบุญเรืองค่ะ เป็นบรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี จังหวัดอุดรธานีค่ะ แล้วก็สวัสดีน้องๆนะคะ ที่แวะมาเยี่ยมชมห้องสมุดของเรา วันนี้เราก็จะมาเรียนรู้ว่าห้องสมุดนี้มีอ่าประวัติความเป็นมายังไง แล้วก็มีการให้บริการยังไงนะคะอ่าเริ่มแรกเรามาเรามาอยากรู้อะไรก่อนอันดับแรก
ประวัติความเป็นมาของห้องสมุด
อ่าประวัติความเป็นมาของห้องสมุด ห้องสมุดนี้ตั้งอยู่ในที่ตำแหน่งของห้องสมุดประชาชนจังหวัดเดิมอ่าซึ่งอยู่ด้านหน้าเนาะ และทีนี้ก็มีการทุบตั้งแต่เดือนสิงหา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ทุบตรงนั้นแล้วย้ายห้องสมุดประชาชนจังหวัดเนี่ยไปอยู่ที่วัดโพอ่ะชั่วคราว แล้วก็สร้างห้องสมุดมาจนเรื่อยๆ จนวันที่สองเมษาพร้อมเปิดให้บริการชั้นล่างอ่าเป็นเปิดเต็มรูปแบบก็จะเป็นวันที่ ยี่สิบ สิงหาเอ่อ ยี่สิบ ตุลาที่ผ่านมาที่เปิดให้บริการเต็มรูปแบบอ่ะ เปิดที่เปิดห้องสมุดโดยสมเด็จพระเทพอ่ะ
ครับ แล้วก็เวลาเปิดทำการของห้องสมุด
เอ่อห้องสมุดเราเปิดทุกๆวันนะคะ หยุดทุกวันนักขัตฤกษ์
เวลา
เวลาเวลาก็จะแปดโมงครึ่งจนถึงห้าโมงครึ่ง ส่วนศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยก็จะเป็นสี่โมงครึ่งค่ะ
อ๋อครับ แล้วก็กฎระเบียบของห้องสมุดนะครับ การเข้าใช้
กฎระเบียบก็จะเป็นกฎระเบียบทั่วไปก็สามารถยืมหนังสือได้ ยืมหนังสือได้นี่คือต้องสมัครสมาชิกก่อน ก็สมัครฟรีที่เคาน์เตอร์ แล้วก็จะยืมหนังสือได้ห้าเล่มเจ็ดวัน ถ้าเกินกำหนดก็ปรับวันละสองบาทต่อเล่มต่อวันค่ะ
ต่อมานะครับ การจัดหมวดหมู่ของห้องสมุดเนี่ยครับ
การจัดหมวดหมู่ของห้องสมุดของเราจะใช้ระบบทศนิยมดิวอี้นะคะ เพราะว่าห้องสมุดนี้ไม่ถือว่าเป็นขนาดใหญ่เทียบกับมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดร ก็จะจัด ศูนย์ ถึง เก้าร้อย แล้วก็ติดสันสีเพื่อความง่ายต่อการค้นของผู้ใช้บริการ
แล้ว อ่า จำนวนผู้เข้าใช้บริการนะครับ
จำนวนผู้เข้าใช้บริการ อ่า ถ้าเฉลี่ยเป็นวันก็ร้อยคนขึ้น แต่ถ้าจะเยอะจริงๆ น่าจะเป็นวันเสาร์อาทิตย์ เพราะว่านักศึกษาเนี่ยคือมาอยู่ตรงนี้รอเรียนพิเศษที่เยอะค่ะ
เจ้าหน้าที่มีกี่คนครับ
อ่า เจ้าหน้าที่บรรณารักษ์ประจำมีหนึ่งคน แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่คอมพิวเตอร์และเจ้าหน้าที่ อ่า เทคโนสองคนและแม่บ้านหนึ่งค่ะ
มุมที่น่าสนใจของห้องสมุดนี้ครับ
อืมมุมที่น่าสนใจก็มีหลายมุมเนาะ เช่นข้างบนนี้ก็จะมีอยู่สี่ห้อง ก็จะมีห้องของดีเมืองอุดร และที่ห้องที่เราอยู่นี้ก็จะเป็นห้องใต้ร่มพระบารมี ส่วนห้องถัดไปก็จะเป็นห้อง entertainment ดูหนังฟังเพลงระบบ สาม ดี และอีกห้องหนึ่งก็จะเป็นห้องทรงงานของสมเด็จพระเทพค่ะ ข้างล่างก็จะมีมุมเด็ก อ่า มุมหนวดหนังสือทั่วไป แล้วก็มุมเรียนรู้แนวใหม่ ก็จะมีคอมพิวเตอร์ให้ใช้บริการฟรี แล้วก็จะมีอีบุ๊กด้วยค่ะ
ครับ วันนี้เราก็ขอขอบคุณพี่บรรณารักษ์นะครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ
โอเคครับ คำถาม กดกด ภาษาคราวนี้
พยายามเท่าไรก็ยังกลับมาตรงที่เดิมไม่เคยไปไหนพ้น รู้แล้วว่าเลิกกันต้องอดทน เข้าใจว่ารักเธอมากแค่ไหนก็ตอนนี้ ยังคิดถึงเสียงว่ารอและรอยยิ้มที่อ่อนหวานประกอบภาพรวมเป็นเธอ ยังคิดถึงไม่ไปไหนไม่ว่านานสักเท่าไรก็ไม่มีใครทั้งนั้นที่